โกวาที่ใหญ่ที่สุดในโลกบุกไอคอนสยามแล้วตัวน้องนี่ใหญ่มากด้วยความสูงถึง 12 เมตรเทียบเท่ากับตึก 4 ชั้นเลย เมื่อลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้เห็นชัดสุดๆเลย เมื่อวานผมไปงานเปิดตัว Squid Game Season 2 มา บอกเลยว่างานนี้ Netflix เขาเล่นใหญ่จัดเต็มจริงๆนะฮะกับงานเปิดตัว Squid Game เล่นลุ้นตุยซีซั่น2 ที่ภายในงานนี้ก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆให้เราทำคอนเทนต์เพียบเลย รวมถึงมีเกมปากระดาษเหมือนกับในซีรีส์เลยอะและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะฮะเพราะว่าภายในงานนี้ยังมีการจัดกิจกรรมถ่ายรูปเราเสมือนว่าเราเนี่ยเป็นผู้เล่นคนหนึ่งในเกม รูปของเราเนี่ยก็จะไปปรากฏอยู่บนจอยักษ์แบบนี้ แต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในกิจกรรมนี้คือเขาให้เราทำเสื้อด้วย เสื้อที่เขาให้เราเลือกเลข 3 ตัวว่าเราอยากได้เสื้อเบอร์อะไรก็สกรีนลงไปเลย และเสื้อแบบนี้นะฮะก็มีตัวเดียวในโลกก็เป็นของเรานั่นเอง และแล้วก็ถึงไฮไลท์ของงานนี้สักทีนะฮะกับการเปิดตัวโกโกวาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ล่องเรือมาจอดเทียบท่าเรือของไอคอนสยามเลยพร้อมกับการแสดงโชว์สุดอลังการ คนดูเนี่ยก็รอดูกันเพียบเลย